แม่กระต่ายพรรณนิภาแทบกลืนน้ำตา จุกในอกหลังชาวเน็ตแซะรู้เห็นกับลูกสาวทัวร์ลงขุดด่าลามยันนามสกุล เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจในโลกโซเชียลนานเป็นสัปดาห์สำหรับกรณีนักร้องลูกทุ่งอย่างกระต่ายพรรณนิภาในวัย สิบเจ็ด ปีและสามีนายไพบูลย์ผู้จัดการส่วนตัว โดยเป็นเจ้าของค่ายจัวจ้าสตูดิโอซึ่งเป็นสังกัดของกระต่ายพรรณนิภา ซึ่งดราม่ากลับเริ่มทวีคูณร้อนขึ้นเมื่อทั้งคู่ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงว่าทั้งคู่มีลูกด้วยกันจริง โดยได้ตั้งชื่อลูกชายหัวแก้วหัวแหวนว่าน้องเพลินเพลงพินแสงเดือน แต่ทั้งนี้สังคมก็ยังไม่ยอมและต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรง เนื่องจากเหล่าแฟนคลับต่างรู้สึกผิดหวังเพราะกระต่ายพรรณนิภามีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี ต่อมาทางด้านเอ๋มิราอดีตเมียไพบูลย์ก็ได้ออกมาแฉวีรกรรมฉาวสามีนอกใจ แต่โยนตาบาปก่อนหย่าว่าเมียมีชู้ โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้มาออกรายการโหนกระแสและพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า อดีตสามีนอกใจมาคบกับกระต่ายจริง เธอต้องทนทุกข์มาสามปี โดยมีช่วงหนึ่งในการสนทนาอดีตภรรยาได้ร้องไห้โฮออกมาแล้วกล่าวเป็นภาษาอีสานว่า เธอฟังไว้เลยนะที่เอ๋รับฟังเธอตลอดมาเอ๋เฝ้ารอวันนี้วันที่ทุกคนจะรับรู้ว่าเธอเลวแค่ไหน มันเจ็บเกินกว่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะรับได้ เธอนอกใจฉันแล้วเธอมาหาว่าฉันมีชู้แบบนี้ หนูบอกเลยว่าตั้งแต่เลิกกันมาหนูไม่เคยรักเขาเลยอีกทั้งเธอยังได้ทิ้งท้ายก่อนรายการจะจบโดยการฝากข้อความถึงกระต่ายพรรณนิภากลางรายการโดยหนุ่มกรรชัยได้กล่าวว่ามีอะไรอยากฝากบอกไหม เอ๋มิราจึงกล่าวว่าอยากฝากบอกเด็กคนนั้นอยากถามว่าเวลาที่ผ่านมารู้สึกผิดบ้างไหมหนูขอให้เขาเจอแบบที่หนูเจอ และล่าสุดหลังเรื่องราวอดีตเมียไพบูลย์ถูกออกอากาศก็ทำให้กระแสสังคมร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งเมื่อโลกโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจฝ่ายอดีตภรรยา และตอกย้ำความผิดพลาดของกระต่ายพรรณนิภาในอดีตที่ทำให้หญิงสาวอดีตเมียนายไพบูลย์ต้องถูกสังคมเข้าใจผิดมาอย่างยาวนาน แต่ทว่าดราม่าดังกล่าวไม่จบเพียงแต่เท่านี้เมื่อชาวเน็ตต่างเข้ามาถล่มเฟซบุ๊กของคุณแม่สาวกระต่าย โดยส่วนมากชาวเน็ตได้เข้ามาตั้งคำถามว่าเหมือนคุณแม่นั้นมีส่วนรู้ส่วนเห็นเรื่องราวดังกล่าวมาตั้งแต่ต้นในช่วงกระต่ายอายุเพียง สิบสี่ ปีหรือไม่ อีกทั้งชาวเน็ตยังวิจารณ์การเลี้ยงดูลูกสาวของคุณแม่กระต่ายพรรณนิภา ซึ่งเล่นแรงถึงตระกูล ขุดด่ายันนามสกุลเลยทีเดียว โดยชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น คุณแม่มองว่าลูกสาวอายุ สิบสี่ มีอะไรกับครูเป็นเรื่องปกติแบบนี้หรือเปล่าคะ เลยทำให้คุณแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่แบบนี้ เสียดายอนาคตที่สวยงามของเด็ก ถ้ามีผู้ใหญ่คอยให้การอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูที่ดีกว่าที่ควรเป็น ก็คงไม่เป็นแบบนี้ น้องน่ารักสดใสสมวัยความสามารถดีเยี่ยม อนาคตสวยๆก็อยู่ไม่ไกล แต่นี่อนาคตน้องต้องดับลงเพราะผู้ใหญ่ไร้สติไร้มันสมองในการนึกคิดไตร่ตรอง ว่าควรจะให้เด็กเดินไปในทิศทางไหน นี่แหละที่มาของคำว่า พ่อแม่รังแกฉัน ผู้ใหญ่รังแกเด็ก ขอถามหน่อยค่ะ คุณแม่รู้เห็นเป็นใจเรื่องเมื่อสามปีที่แล้วจริงหรอคะ ตอนนั้นลูกสาวเพิ่งอายุ สิบสี่ เองนะคะ ไม่รู้สึกผิดกันบ้างหรอคะ ดูนางให้ดูแม่ ทั้งตระกูล